สวัสดีค่ะนักเรียนป .หก วันนี้เราอยู่กันในข้อที่ สิบสาม ของข้อสอบ onet นะคะ ข้อนี้เรามาหาเนาะปริมาตรของปริซึมหรือที่เราเพิ่งเรียนไปคือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อ่ะเขาบอกว่าสระว่ายน้ำแห่งหนึ่งมีลักษณะเป็นปริซึม และมีขนาดภายในดังรูปนะคะ ซึ่งปริซึมกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเขาคืออันเดียวกันเนาะอ่ะปริซึมฐานปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ กับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเขาเป็นอันเดียวกันนะคะ เวลาจะหาปริมาตร ถ้าเราเห็นรูปแบบนี้ปริมาตรของเขาก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงเนาะเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะอ่ะคราวนี้นักเรียนต้องแบ่งรูปถูกไหมมันคือเรื่องล่าสุดที่เราเพิ่งเรียนไปเลยนะคะ นักเรียนจะต้องทำการแบ่งรูปเขาถามสระว่ายน้ำนี้มีความจุกี่ลูกบาศก์เมตร ความจุก็คือหาปริมาตรนั่นเอง อย่างแรกแบ่งรูปก่อนค่ะเป็นสองรูป อ่ะแบ่งปึ๊บ แบ่งให้มันมีความกว้างความยาวความสูงเนาะ อ่ะเราก็จะแบ่งได้ประมาณนี้นะคะ ปึ๊บ ครูให้อันนี้เป็นรูปที่หนึ่ง อันนี้เป็นรูปที่สองหมายความว่าเราต้องหาปริมาตรของรูปที่หนึ่งและรูปที่สองแล้วเอามาบวกกันถูกไหมปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากของรูปที่หนึ่งนะคะ สูตรของเขาคือกว้างคูณยาวคูณสูง กว้างเท่าไหร่เอ่ยรูปที่หนึ่งกว้างนี่รูปที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ กว้างสามตรงนี้ถูกไหมคะ กว้างสาม ยาวเท่าไหร่เอ่ย ยาวคือฝั่งนี้ถูกไหมคะอ่าฝั่งนี้เขาไม่ได้บอกมา แต่ถ้าสมมุติเราขีดลากเส้นมาจนถึงตรงนี้ เราจะรู้ว่าฝั่งนี้เนี่ย ยาวเท่าไหร่คะ ยาวหกถูกปะเพราะมันตรงข้ามกับฝั่งนี้ไง เนี่ย ใช่ไหมเอ่ย เนี่ยตรงข้ามกับฝั่งนี้ เราจะรู้ว่าเขายาวหก อ่ะยาวทั้งหมดหกซึ่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้ยาวสองหนูดูนะ เนี่ยตรงเนี้ยยาวสองถูกไหมเขาบอกสอง ตรงนี้มันก็เลยยาวสอง ทั้งหมดยาวหกตรงนี้ยาวไปแล้วสองแสดงว่าที่เหลือตรงนี้ยาวเท่าไหร่คะ ยาวสี่ก็คือหกลบสองเท่ากับสี่นั่นเองถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นเราได้ยาวสี่สูงเท่าไหร่คะ สูงเป็นเศษสามส่วนสองมันสูงเท่ากันทั้งรูปนะคะ อ่าประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะอ่าใช้ไหมสองตัดสองหนึ่งสอง สองสองสี่นะคะ เหลือเป็นสามคูณสองเป็นหก หกคูณสามเป็นสิบแปดด้านล่างส่วนหนึ่งเหลือหนึ่งตรงนี้สิบแปดส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับสิบแปดถูกไหมอ่ารูปที่หนึ่งก็จะมี ปริมาตรสิบแปดลูกบาศก์เมตรนะคะ ต่อมาหารูปที่สองรูปที่สองก็กว้างคูณยาวคูณสูงเหมือนกัน กว้างคูณยาวคูณสูงกว้างเท่าไหร่เอ่ย กว้างเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ กว้างหกถูกไหมคะ กว้างหก ยาว ยาวคือฝั่งไหนคะ ยาวคือฝั่งนี้ ถูกไหม นี่ ยาวคือฝั่งนี้ เขาให้มาไหม เนี่ย ฝั่งตรงเนี้ย อันนี้คือยาว ไม่ได้ให้มา ถูกไหมคะ ยาวไม่รู้ แต่เรารู้ว่าทั้งหมดตรงเนี้ยคือสิบ ถูกไหมคะ เขาให้มาว่ายาวทั้งหมดคือสิบ ยาวทั้งหมดคือสิบ คราวนี้ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ สาม แสดงว่าตรงนี้ก็เท่าไหร่เอ่ย สาม ถูกไหม เป็นสามเท่ากัน ทั้งหมดเนี่ยยาวสิบ ตรงนี้กินไปแล้วสาม เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้แค่ตรงสีส้มๆ อยากรู้แค่ตรงนี้เนี่ย อยากรู้แค่ตรงนี้ นักเรียนก็เอาสิบไปลบกับอะไรคะ อ่า สิบลบสามถูกไหม หนูก็เอาสิบไปลบกับสาม สามคือตรงนี้นะคะ เนี่ย สาม เนี่ย ตรงนี้มันก็สามเหมือนกัน ถูกไหม สิบลบสามเหลือเจ็ดนะคะ สิบลบสามเหลือเจ็ด เราได้ยาวเจ็ด สูงก็ได้เศษสามส่วนสองเหมือนเดิม เพราะมันสูงเท่ากันทั้งรูปถูกไหมคะ สูงเท่าเดิมนะคะ คราวนี้คูณ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก คูณเลขค่ะ สามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด คูณอีกสามเป็นหกสิบสาม หกสิบสาม ด้านล่างส่วนเป็นหนึ่ง หกสิบสาม ส่วนหนึ่งก็มีค่าเป็นหกสิบสาม หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร คราวนี้เอาอะไรเอ่ย เอาหนึ่งกับสองมาบวกกันค่ะ หนึ่งเราคิดได้สิบแปด สองเราคิดได้หกสิบสาม รวมกันเป็นแปดสิบเอ็ดลูกบาศก์เมตร อ่า เป็นแปดสิบเอ็ดลูกบาศก์เมตร ตอบข้อสองนะคะ ตอบข้อสอง ต่อมา ข้อที่สิบสี่ แปลงผักแปลงหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวรอบแปลง ยี่สิบสี่ เมตร ความยาวรอบแปลง ยี่สิบสี่ เมตร คือทั้งหมดตรงนี้เลยถูกไหม ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะคะ ยี่สิบสี่ เมตร แปลงปลูกผักถูกแบ่งเป็นสามส่วนดังรูปนะคะ ส่วนหนึ่ง ส่วนสอง ส่วนสาม ต่อมาเขาบอกว่าถ้าส่วนที่หนึ่งมีพื้นที่หกตารางเมตร ส่วนที่หนึ่งคือตรงนี้ถูกไหมคะ อ่า หกตารางเมตร ก็คือตรงนี้เป็นพื้นที่ ซึ่งเขาเป็นรูปอะไรเอ่ย สามเหลี่ยมถูกไหม อ่า มีพื้นที่หกตารางเมตร เขาถามส่วนที่สามมีพื้นที่กี่ตารางเมตร ส่วนที่สามคือตรงนี้ ส่วนที่สามเป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมคางหมูถูกไหม สี่เหลี่ยมคางหมู เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาพื้นที่รูปที่สาม เราต้องใช้สูตรพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมู ถูกไหมคะ อ่ะ สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูคืออะไร ครูขอเขียนไว้ข้างล่างก่อนนะ พื้นที่สี่เหลี่ยมพอทอคือพื้นที่นะคะ คางหมู ถ้าใครยังจำกันได้ สูตรของเขาคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ผลบวก ด้านขนาน คูณสูง สูงเป็นสอเสือนะคะ อ่ะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านขนานคูณสูง ด้านขนานคืออะไร ด้านขนานคือเส้นตรงสองเส้นที่เขาขนานกันหรือห่างเท่าๆกัน ก็คือเส้นตรงเส้นนี้กับเส้นตรงเส้นนี้ อุ้ย เราจะเรียกว่าด้านขนานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ อยากรู้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมู เราต้องใช้ผลบวกของด้านขนานก็คือสองด้านนี้ถูกไหมคะ แล้วก็ใช้สูงอีก สูงคือด้านนี้ เรายังไม่รู้อะไรสักอย่างเลยถูกไหม ที่จะเอามาใส่ในสูตรของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาก่อน เนาะ อ่ะ คราวนี้รูปที่เขาให้มาเนี่ย มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมคะ ทั้งหมดถูกไหมเอ่ย อ่ะ ด้านกว้าง ด้านกว้างคือด้านนี้ถูกไหมคะ สองด้าน อ่ะ อันนี้คือด้านกว้าง อันนี้คือด้านยาว เนาะ อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาหาด้านกว้างกันก่อนนะคะ ด้านกว้าง อ่า มาหาด้านกว้าง ข้อนี้เขาบอกว่าพื้นที่ส่วนที่หนึ่งเนี่ย มีค่าเท่าไหร่ หก ตารางเมตร ถูกไหมคะ ซึ่งพื้นที่ส่วนที่หนึ่งเขาคือรูปสามเหลี่ยม อ่า พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ถูกไหมคะ เขาให้พื้นที่สามเหลี่ยมมาเป็นหกตารางเมตรตรงนี้ นักเรียนก็ใส่หกเลย เนี่ย พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับหก แทนสูตรเข้าไปค่ะ เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน อ่า อันนี้คือฐาน คือถอฐานนะคะ คูณฐาน ฐานคืออะไรเอ่ย ฐานคืออันนี้ นี่ ฐานเขาให้มาเป็นสาม คูณสูง สูงคือเท่าไหร่ สูงคือฝั่งนี้ ถูกไหมคะ คูณสูง สูงเป็นแนวตั้งเนาะ ฐานเป็นแนวนอนนะคะ อ่า คูณสูง คราวนี้เราจะต้องหาความสูง เพราะความสูงตรงเนี้ย มันก็คือความกว้างนั่นเองถูกไหม ถ้าเราหาเส้นนี้ได้ เราก็จะได้คำตอบตรงนี้เนาะ เพราะด้านตรงข้ามมันก็เท่ากันนะคะ อ่ะ คราวนี้จะเป็นการหาแบบใหม่เนาะ ฝั่งซ้ายเนี่ยเรามีเลขหกถูกไหมคะ ใส่เลขหกลงไป เราอยากหาความสูง เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ฝั่งขวาของเราเนี่ยเหลือแค่ความสูงอย่างเดียว โดยการย้ายเศษหนึ่งส่วนสองกับย้ายสามไปทางฝั่งซ้ายเนาะ อ่า ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย ตอนอยู่ฝั่งขวา เขาคูณอยู่เนาะ เขาคูณอยู่ตัวนี้นะคะ เขาคูณอยู่ เห็นไหม เขาคูณอยู่กับสาม หนูก็ต้องย้ายมาหาร อ่า จากคูณเราจะย้ายมาหาร ก็เป็นหกหารเศษหนึ่งส่วนสอง ต่อมา ย้ายเศษหนึ่งส่วนสองมาแล้ว ย้ายอะไรอีก ย้ายสาม สามเขาก็คูณอยู่กับสูง เห็นไหม เราก็เลยย้ายสามมาหารเหมือนกัน ตอนนี้ฝั่งซ้ายเราก็เลยมีหกหารเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็หารสาม ฝั่งขวาเราก็เหลือแต่สูง เพราะเราย้ายเศษหนึ่งส่วนสองกับสามมาแล้วเนาะ เวลาเราย้ายฝั่ง ย้ายฝั่ง ถ้าเป็นคูณ เมื่อย้ายไปจะกลายเป็นหาร ถ้าเป็นหารย้ายไปจะกลายเป็นคูณเนาะ มันจะสลับกันนะคะ อ่ะ ต่อมา หกตัวนี้ หกตัวนี้มันก็คือเศษหกส่วนหนึ่งถูกไหมคะอ่าโอเค ต่อมาเวลาหารเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากหนึ่งส่วนสองเป็นสองส่วนหนึ่ง ต่อมาใส่เครื่องหมายหารเปลี่ยนหารเป็นคูณจากสามก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสามทำไมถึงเป็นเศษหนึ่งส่วนสามเพราะจริงๆแล้วสามธรรมดาเขาคือเศษสามส่วนหนึ่งถูกไหมพอเราเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากสามส่วนหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสามนะคะต่อมาตัดทอนใช้แม่สามตัดค่ะสามหนึ่งสาม สามสองหก อ่าตัดทอนหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะได้สูงเท่ากับด้านบนเหลือเป็นสองคูณสองคูณหนึ่ง สองคูณสองได้สี่คูณอีกหนึ่งได้สี่นะคะส่วนด้านล่างหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งเศษสี่ส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับสี่เพราะฉะนั้นเราจะได้สูงคือสี่ซึ่งส่วนสูงของเราที่มันเป็นด้านนี้นะคะมันก็คือความกว้างนั่นเองเพราะฉะนั้นเราได้กว้างมาแล้วนี่ กว้างของเรา เท่ากับสี่ถูกไหมกว้างหรือสูงนั่นเองเนาะความกว้างกับความสูงเหมือนกันนะคะ ได้มาแล้วตัวแรกต่อมาเราต้องหา ด้านขนานความยาวสองเส้นตรงนี้ถูกไหมคะอ่ะ คราวนี้โจทย์ให้อะไรมาอีก อันนี้เราใช้เราเนาะพื้นที่หกตารางเมตรนะคะโจทย์ให้ความยาวรอบแปลงเป็นยี่สิบสี่เมตรความยาวรอบแปลงก็คือความยาวรอบรูปของ สี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมเพราะทั้งรูปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่ะความ เป็นคอจุดแล้วกันเนาะความยาว รอบ สี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่ากับสองคูณกว้างบวกยาวถูกไหม เพราะอะไรเอ่ยเพราะเนี่ยอันนี้คือด้านด้านยาว อันนี้คือด้านกว้างถูกไหมอันนี้ก็เป็นด้านยาวอันนี้ก็เป็นด้านกว้าง คือมีด้านยาวสองด้านด้านกว้างสองด้านนะคะเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราจะหาความยาวรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็คือเอาความยาวกับความกว้างมาบวกกันแล้วก็คูณสองถูกไหมคะ เนาะเอามาคูณสองมันก็จะได้ความยาวรอบรูปนะคะซึ่งเขาบอกความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยโจทย์กำหนดให้มาเป็นยี่สิบสี่นักเรียนก็ใส่เลยค่ะ ยี่สิบสี่นี่ความยาวรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับยี่สิบสี่ เท่ากับเขาบอกสองคูณกว้างบวกยาวกว้างเป็นเท่าไหร่เราหามาแล้วค่ะสี่บวกยาวเท่าไหร่ก็ไม่รู้ถูกไหมคะ อ่าบวกยาวเท่าไหร่ก็ไม่รู้คราวนี้นักเรียนรู้ว่า ฝั่งเนี้ยยี่สิบสี่ ฝั่งเนี้ยเป็นสองคูณกับในวงเล็บ นักเรียนว่าสองคูณอะไรแล้วมันได้ยี่สิบสี่ เพราะฝั่งซ้ายมันเป็นยี่สิบสี่ถูกไหมคะ การมีเครื่องหมายเท่ากับหมายความว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเขาต้องเท่ากับกันเนาะ เช่นฝั่งนี้เป็นสี่ ฝั่งนี้เป็นสองคูณกับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เช่นเป็นตัว A ตัว A ของเราก็ต้องมีค่าเป็นสองถูกไหม เพราะสองคูณสองมันได้สี่ฝั่งนี้นะคะ หรือเปลี่ยนใหม่ สมมติอันนี้เป็นสิบอ่ะ สองคูณ A ได้สิบนะคะ นักเรียนก็ต้องหาและสองคูณอะไรนะ มันได้สิบ มันก็คือสองคูณห้าได้สิบ เพราะฉะนั้นค่า A ของเราตัวนี้จะมีค่าเป็นห้านะคะ เหมือนหาเลขมาแทนอะแล้วให้มันได้เท่ากับฝั่ง ฝั่งขวาเนาะ คราวนี้นักเรียนก็จะรู้ว่าสองคูณสิบสองเนี่ยได้ยี่สิบสี่ถูกไหมคะ แสดงว่าในวงเล็บทั้งก้อนของเราตรงนี้ต้องเป็นเลขสิบสอง เพราะว่าสองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่เนี่ยสองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่ตรงนี้ อ่าโอเค คราวนี้นักเรียนรู้แล้วว่าทั้งวงเล็บอะมันต้องเป็นสิบสองถูกไหมทั้งวงเล็บต้องเป็นสิบสอง สองคูณเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาสี่บวกยาวแล้วได้สิบสองหมายความว่ายาวของเราก็ต้องเป็นแปดถูกไหมคะ เพราะสี่บวกแปดเขาได้สิบสองถูกไหม สี่บวกแปดได้สิบสองแล้วสิบสอง สี่บวกแปดได้สิบสองแล้วสองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ความยาวมาแล้วค่ะ ความยาวของเราก็คืออะไรเอ่ย คือแปดนั่นเอง ความยาวของเราคือแปด หมายความว่าตรงนี้ทั้งหมดเลย นี่ ความยาวของเราตรงนี้ทั้งหมด ที่เป็นสีเขียวยาวเท่าไหร่คะ ยาวแปด ทั้งหมดตรงนี้ยาวแปด ทั้งหมดตรงนี้ยาวแปด ทั้งหมดแปด ตรงนี้กินไปแล้วสาม ตรงนี้กินไปแล้วสาม เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือสองถูกไหม สามบวกสามเป็นหกบวกอีกสองได้ครบแปดพอดี อ่า ได้ด้านหนึ่งแล้วนะคะ ฝั่งนี้ได้สอง อ่า เราได้สองมา ต่อมาตรงนี้ทั้งหมดก็ยาวแปดเหมือนกัน ยาวแปดตรงนี้กินไปแล้วสาม อยากรู้ตรงนี้ก็คือแปดลบสามเท่ากับ ห้าถูกไหม อ่าแปดลบสามได้ห้านะคะ เพราะฉะนั้นเราได้เส้นมาแล้ว อันนี้หนึ่งเส้น บวกกับอันนี้หนึ่งเส้น อ่ะ มีสองกับแปดได้ครบทุกด้านแล้ว ได้ครบทุกด้าน